คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับอดัมอีกเช่นเคยพบกับน้องชายกล้าของอดัมเป็นที่รักนี่โดนเข่าไปหนึ่งดอกพร้อมล้อรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่กกหูเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าอดัมโหดหรือเปล่าน้องๆ <laughs> วันนี้ดิโหอดัมมาอยู่ในงานหมีภูแลนด์ก็บ้าแล้วโหอดัมมาอยู่งานแข่งรถนะครับผมรถลงเหินลงแบบว่าลงตึกนะแข่งหวาดเสียวไงน้องๆโอ้โห ดูดูรถคันนี้ดิสามล้อโคตรเท่เลยนี่ โอ้โหเบิร์นเบิร์นเอาไอ้ก้าไอ้ก้าไปขโมยรถเขา <laughs> น้องไอ้ก้าไปขโมยรถเขาเฉยน้องม้าน้องชายโดนกระทืบมาหลอกอันนั้นมันมาเฟีย อิตาลีเลยนะน้องชายโอ้โห ดูเป็นไงน้องๆก็มีแบบว่าคนที่กล้าแล้วก็แบบว่าอยากจะลองเสี่ยงนะครับผม หวาดเสียวอะไรแบบนี้เออ งานนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีเจ็บล้มตายแน่นอนนะครับผมโดยที่นี่น้องๆเดี๋ยวดาวจะพาไปดู ก็เรานะครับผมก็จะทำการนะครับดิ่งลงไปจากตึกเลยลงไปข้างล่างเลยโอ้โหดูแล้วดูความสูง <laughs> ลงไปนี่เละเป็นขนมต้มอย่างแน่นอนเลยนะน้องๆฮะแต่ว่าทักษะระดับอดัมแล้วอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าของแค่นี้กิ๊บกิ๊บน้องๆเออนี่เอาบันไดไต่ <laughs> โอเค เดี๋ยวน้องๆอาจจะสงสัยว่ารถดำอยู่ไหนใช่ไหมเอออดัมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถอยู่ไหนน่ะโอ้โหแล้วขับหาก่อนอดัมเดียเอาขึ้นลิฟต์มาแล้วครับผมลิฟต์อยู่ข้างหลังนู่นนะน้องๆแล้วไม่รู้ว่ามันเอารถดำไปจอดโชว์ไว้ที่ไหนเนี่ยโอ้โห เฮิมเฮิมเฮิมโอ้โหและ รถไอเวนนี่ที่อยู่นะที่อยู่นะ chopper นะ chopper เฮ้ยเฮ้บโอ้โอ้แม่งเอ้ยเมื่อกี้ชนอะไรยังไม่ได้ชนเลยนะท่าโอ้โหรีเลี้ยวแบบหล่อเท่เลี้ยวแบบหล่อเท่โอ้โหเป็นไงร้อง เลี้ยวแบบหล่อเท่อีกทีหนึ่งอืมโอ้โห ของจริงจัด มีใครเลี้ยวได้แบบอดัมบ้างครับผมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะน้องๆว้าว นี่เลยน้องๆเนี่ยเส้นนี้ขับไปพุ่งลงไปข้างล่าง บอกเลยว่าของจริง มีตายไปตายกล้าหลบน้อง เนี่ยน้องๆอดัมเอาขึ้นเนี่ยลิฟต์คันนี้มาเนี่ยโห จอดไว้ <laughs> เออแล้วกูจะออกไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวอดัมขอไปเตรียมรถแป๊บนึงนะน้องๆเออเดี๋ยวว่าจะเล่นท่าหวาดเสียวหวาดเสียวโชว์ด้วยอ่ะเป็นไงเราอยากเจอแล้วปะอยากเห็นแล้วปะแต่อยากเห็นแล้วก็นะโดยการกดถูกใจให้ดัมด้วยแล้วกดไลค์นะเฮ้ยเดี๋ยวดัมจะโดดลงไปในตึก โอ้ โหเกือบไป มาแล้วน้องๆตอนนี้เนี่ยอดัมก็ได้อยู่บนรถคันใหม่ของอดัมแล้วนะ นอกจากนี้เนี่ยอดัมเอาเวฟเนี่ยไป turn แล้วใช่ไหมน้องๆเออจำได้เปล่าคลิปที่แล้วอ่ะอย่าลืมไปดูนะอดัมก็เลยทำการนะครับผมไปจัดดีมเชงมานะน้องๆนี่ไงรถดรีมอ่ะโอ้ยแต่งทงแต่งท่อลายประเทศไทยบวกโช้คอัพ วาย เอส เอส หรือเปล่าไม่รู้สองข้างเลยปาดเบาะเรียบกิ๊บอย่างกับแบบว่านั่งอยู่บนแผ่นเหล็กอย่างนั้นน่ะน้องๆแล้วก็ตอนนี้นะครับผมมาดามให้กาเนี่ยซ้อมนะท่ายากดูอาจจะฮึบก้าวเลยน้องหนึ่งสองนี่เป็นไงลำแม่ไม้มวยไทยโอ้ บอกเลยว่ากรรมการเนี่ยจะต้องให้คะแนนเต็มอย่างแน่นอนนะครับน้องๆนี่โอ้โหโดโดโด แหวนแหวนแหวนเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปกันดีกว่าก็ต้องไปขึ้นขบวนนะเออโห ชนแบกเลยขวางทางไอ้เวนยืนที่ไหนไม่ยืนไปยืนกลางถนน เป็นไงน้องโว้โว้โว้แล้วนี่นี่คือท่านั่งเก็บคองอเข่านะครับผมเพื่อ save แบบว่าการบาดเจ็บนะครับน้องๆของอดัมเองนะเออขับรถอย่างนี้เนี่ยก็ให้การได้มีที่ยืนโชว์ความเท่ของคนแบบว่าคนเดียวเลยอ่ะเออ มาแล้วน้องๆผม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 มา ปึ๊บปึ๊บตั้งโชว์ตั้งโชว์เดี๋ยวเราจะไต่เสาแล้วก็พุ่งไปทางซ้ายนะครับผม จะเป็นยังไง ขอเบอร์ล้อก่อนฮึบฮึบ บอกเลยบอกเลยน้องชายก้าเตรียมเตรียม ฮึบไอ้ก้าบอกไปเลยพี่อาดัมก็ไปแล้ววู้ฮู้ ตีลกาสิบตลบคือตึกคือตึกหรือเปล่าฮึบหืมหืมลงลงแบบนิ่มนิ่ม อมิตรพุทธนี่กาบอกก็บัวให้เลยลูกพี่จะทำได้ยังไงวะเนี่ย ไปแล้วขอเวลาขอเวลานี่นี่เป็นไงโอ้โหกาทวงทวงอือเป็นไงน้องต้องมีคนทวงนะครับจะยกล้อเนี่ยโอ้โหแล้วดิฟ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 อ้าวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้โลกบักประหนึ่งไปแล้ว ลอยกาทวงน้องไอ้กาทวงแล้วโอ้โหยกยกไอ้กาทวงไงน้องอืมเออโอ้โหแต่ดีมคันนี้ยกล้อยกล้อเพี้ยวว่ะเฮ้ย ดีมคันนี้ยกล้อดีว่ะแบบว่าเวฟคันที่แล้วอีกน้องๆนี่เลยก้าโอ้โหอย่าเบียดพึ่งถ่วงนี่น้องชายแป๊บนึงพี่ให้สัญญาณก่อนเออเอาเลยก้า โอ้โหกล้าถ่วงแล้วกล้าถ่วงกล้าถ่วงพี่จะทำให้กล้าผิดหวังได้ไงกล้าไม่ผิดหวังแน่นอนโอ้โห เมื่อกี้ตัวกาถูดินไปนะครับน้องๆติดในตาก่อนแล้วก็ไปแล้วก็ไป เฮ้อเออ กูชนตายเถอะ ไปกันต่อ เฮิบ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  แหวนแหวนก่อนแหวนก่อน อืมโอ้โหเกือบขึ้นสะพานไปได้แล้ว ติดนิดเดียวติดนิดเดียว ล้อล้อเอ้ยเอ้ยที่นี่ที่ไหนโรงเชือดไก่ซีพีหรือเปล่าเนี่ย อืมโอ้โห โคตรเท่ แหวนอย่างนี้ต้องแหวนขอญาตแหวนนะครับผม ไปแล้วเลาะคลองเลาะคลอง อือหือเด็กเลาะคลองเป็นไงน้องๆฮึบโอ้โหเอ้ยไอ้กาจมดินไอ้กาจมดิน <laughs> เฮ้ยโอ้โหรถจมน้ำไม่ได้นะครับผมโหลดเตี้ยมานะ มาขี่อย่างงี้ไม่ได้หรอกอืมแว้นแว้น โอ้โหเฮ้ยเออ เออ รถจมน้ำ